เอาเงินเนี่ยไปซื้ออาวุธจากเขามากขึ้น เพราะถ้าเกิดสงครามเนี่ยใครได้แล้วครับ สหรัฐขายอาวุธได้ เราต้องจัดงบไปซื้อ แล้ววันนี้งบประมาณเราเหลือเฟือล้นหลามนักหรือ และมันควรหรือครับที่จะเอามาเนี่ย แล้วถ้าสหรัฐเข้ามาช่วยทางนี้ปังเนี่ย รัสเซีย จีน อิหร่าน เกาหลีเหนือก็จะเข้าช่วยทางเขมร เข้าช่วยทางลาว เข้าช่วยทางเวียดนาม เข้าช่วยทางพม่า
ผู้ช่วยรัฐมนตรีไทยก่าวไว้ว่า ถ้าไทยเข้าข้างผิด ชีวิตเปลี่ยน อาจกลายเป็นสงครามตัวแทน ดังที่ยูเครนเป็นแท้แน่นอน ถ้าก้าลั่นกระสุนทำสงครามกับกัมพูเจียในครั้งนี้ กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆท่าน FC ทุกๆคน สบายดี FC ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว มื้อนี้เจบ่าวลาวเลื่อนไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งอยู่ทาง ตต. ซึ่งเขาเจ้าเอาออกมาสัมภาษณ์กันเป็นข่าว โดยอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีของประเทศไทยท่านหนึ่งได้ออกมากล่าวเกี่ยวข้องกับหมากล้อมของจีน ปัจจุบันนี้กำลังล้อมประเทศไทยเอาไว้ ถ้าไทยสามารถหรือว่าก้าเปิดสงครามกับประเทศใดประเทศหนึ่งอยู่อ้อมข้างตนเอง นั่นหมายความว่ากำลังจะเปิดสงครามกับประเทศจีน ถ้าหากว่าไทยเปิด จีนก็ต้องหนุนหลัง โดยเฉพาะคือกัมพูเจีย ถ้าจีนหนุนหลังกัมพูเจีย ไทยต้องอนุญาตให้เมกาเข้ามา ถ้าเมกาเข้ามา รัสเซียกับจีน เกาหลีเหนือ อิหร่าน เหล่านี้เป็นต้น ก็จะเข้ามา เพราะหมากล้อมของจีนมีเต็มหมด บ่ว่าจะมีฐานทัพอากาศร่วมกับรัสเซียอยู่ทางลาว ฐานทัพอยู่กัมพูเจีย แล้วก็ฐานทัพเฮือ แล้วก็มีทหารอย่างน้อยๆ 300,000 นายอยู่ทางประเทศพม่า แล้วก็ทั้งฐานทัพเฮืออยู่ทางประเทศพม่า จีน รัสเซีย อิหร่าน ได้ส่งเฮือดำน้ำมาประจำการเอาไว้แล้ว อันนี้จากปากอดีตนักการเมือง หรือว่าอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีของประเทศไทยเป็นผู้กล่าวเอาไว้ สมัยก่อนไทยคือโตดี เป็นผู้ให้เมกามาสร้างฐานทัพ แล้วเอาไข่ไปหย่อนใส่ประเทศอินโดจีน มาบัดนี้จีนรัสเซียก็มาตั้งฐานทัพอยู่ประเทศอ้อมข้าง เพื่อจะเอาไข่ไปหย่อนโจมตีฐานทัพเมกาอยู่ที่ประเทศไทย สุดท้ายแล้วไทยจะกลายเป็นประเทศตัวแทนสงครามระหว่างมหาอำนาจสองซีกโลก รายละเอียดข้อยบ่ได้เป็นผู้เว้าเอง ให้ไปฟังจากปากอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนี้จะดีกว่า ไผมีคำตำหนิติชม คำคิดคำเห็นแนวใด ให้ส่งมาใต้คอมเมนต์ ไปชมกันเลย
ไม่ว่ากับประเทศเพื่อนบ้านประเทศใดนะครับ ประเทศจีนเขาเตือนแล้วนะครับ ถ้าอาเซียนทำสงครามแก่กันเนี่ยระวังจะกลายเป็นยูเครน ซึ่งเขาเห็นแล้วว่าสภาพนี้มันรุนแรงเพราะอะไร เพราะวันนี้เมื่อเราเข้าเป็นภาคีอินโดแปซิฟิกเนี่ยจะถือจีนเป็นภัยคุกคามนะครับ มันก็เกิดทำให้เกิดการตื่นตัวขึ้นในกลุ่มประเทศอินโดจีน ก็คือลาวกัมพูชาและเวียดนาม เพราะพวกเขาเนี่ยมันมีแผลในใจที่เวอะหวะอยู่นะครับ เมื่อครั้งที่เราร่วมกับสหรัฐเนี่ยทำสงครามอินโดจีน เรายอมให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพในประเทศไทย ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดส่งทหารไปฆ่าชาวอินโดจีนนะครับ บาดเจ็บล้มตายไม่รู้กี่ล้านคน จนแม้เวลานี้ในแผ่นดินอินโดจีนสามประเทศเนี่ยก็มีลูกระเบิดฝังอยู่เป็นหลายแสนลูกนะครับเขาเจ็บช้ำน้ำใจแค่ไหน แต่วันนี้นะครับเมื่อเราจะประกาศจะทำสงครามกับจีนเนี่ยถือจีนเป็นภัยคุกคามเนี่ย เขาก็กลัวเลยครับเมื่อเราจะร่วมกับสหรัฐทำอย่างนี้อีกเขากลัวเราจะไปเล่นเขาอีก เพราะรู้แล้วการจะทำสงครามกับจีนเนี่ยมันต้องลุยผ่านลาวลุยผ่านกัมพูชา ลุยผ่านเวียดนามลุยผ่านพม่าไป พวกนี้เขาก็รวมตัวกันเลยครับ เมื่อเขารวมตัวแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาเป็นประเทศเล็ก มันจะรับมือกับชาติมหาอำนาจได้เนี่ยเขาก็ต้องเอามหาอำนาจเข้ามาคานด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประเทศอินโดจีนทุกประเทศนะครับ ได้ฟื้นความร่วมมือทางการทหารกับรัสเซียและจีน อิหร่านเกาหลีเหนืออย่างขนาดใหญ่ และยอมให้ประเทศเหล่านั้นเข้ามาตั้งฐานทัพ เพื่อเตรียมรับมือกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างในเวียดนามวันนี้นะครับ ฐานทัพเก่าของรัสเซียในเวียดนามซึ่งยกเลิกการใช้ไปหลังจากสงครามอินโดจีนสิ้นสุดลงเนี่ยวันนี้ฐานทัพรัสเซียในเวียดนามนะครับฟื้นหมดทุกฐานนะครับ นั่นก็หมายความว่าวันนี้เนี่ยรัสเซียฐานทัพรัสเซียพร้อมที่จะปฏิบัติการในเวียดนาม วันถ้าเกิดศึกสงครามขึ้นเนี่ยเราก็ต้องไปปะทะรัสเซียถูกไหมครับ แม้กระทั่งในลาววันนี้ยินยอมให้จีนใช้ฐานทัพใช้สนามบินทหารได้หมด และลาวได้ตกลงกับรัสเซีย ให้รัสเซียมาตั้งฐานทัพอากาศที่ตรงกันข้ามกับหนองคายของเราเนี่ย นั่นก็หมายความว่า ทันทีที่เกิดเรื่องราวขึ้นมาเนี่ยเครื่องบินรัสเซียก็จะขึ้นจากประเทศลาวนะครับ ตรงข้ามหนองคายเนี่ยเข้ามาที่ในพื้นที่นี้ได้ เช่นเดียวกันเขมรก็ได้ตกลงให้จีนเนี่ยมาใช้ฐานทัพใช้สนามบินทหารทุกแห่ง และยอมให้จีนมาตั้งฐานทัพเรือที่ศรีอนุวิน ซึ่งเคยเป็นฐานทัพเรือเก่าของสหรัฐคือตอนนี้เขาก็เคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อให้เรือบรรทุกเครื่องบินเรือดำน้ำจีนเข้ามาจอดได้ เพื่ออะไรก็เพื่อสกัด ว่าถ้ามีใครจะยกกองทัพเข้ามาช่วยประเทศไทยทางด้านอ่าวไทยแล้วก็ไอกองทัพเรือจีนที่ฐานทัพนี้ก็พร้อมจะขัดขวาง และก็ตกลงกันให้จีนเนี่ยมาตั้งฐานทัพอากาศที่เกาะกงตรงกันข้ามกับจันทบุรีตราดของเราเนี่ยนะครับ นั่นหมายความว่ารอบแดนเราด้านตะวันออกเนี่ยเขาเตรียมรับมือสงครามที่เราจะร่วมกับสหรัฐเนี่ย ไปโจมตีจีนหรือไปทำล้มสงครามกับจีน ซึ่งก็ต้องผ่านเวียดนามผ่านลาวผ่านกัมพูชานะครับมันเขาเตรียมรบหมดแล้ว นี่ทางพม่าก็เช่นเดียวกัน เขาก็รู้ว่า ถ้าจะเกิดสงครามขึ้นนี่นะครับ พม่าก็จะต้องเป็นทางผ่าน ที่จะถูกยกกองทัพเข้าไปบุกจีนทาง เสฉวนยูนนานฉงชิ่งนะครับ ซึ่งมันเคยเกิดมาแล้วเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สองก็ประเทศไทยรัฐบาลไทยเนี่ยตัวดี ยอมให้ญี่ปุ่นผ่านเดินทัพผ่านประเทศไทยบุกเข้ายึดพม่า เพื่อจะบุกเข้าไปที่จีนนะครับเพราะเมื่อเป็นนี้เขาก็ระวังตัวนะครับ ตอนนี้พม่าก็ทำความตกลงกับจีน ให้จีนมาใช้ฐานทหารทั้งหมดของพม่าได้ และตกลงตั้งฐานทัพเรือขึ้นที่รัฐยะไข่ ให้กองทัพจีนเนี่ยมาตั้งฐานทัพเรือที่นั่น และมาตั้งฐานทัพย่อยอยู่ที่ทวายใกล้ๆกับแม่สอดของเรานี่นะครับ ขณะเดียวกันก็ พม่าก็ขอให้จีนส่งทหาร100,000เข้ามา ดูแลท่อแก๊ส ที่จีนวางร่วมกับ พม่าตั้งแต่รัฐยะไข่ไปถึงคุนมิงนะครับวันนี้พม่ามีทหาร400,000มีทหารจีนที่มาเฝ้าระวังไอ้ท่อแก๊สอยู่100,000เป็น500,000ถามว่าเขาระวังแต่ท่อแก๊สนะครับพวกนี้รบได้รบเป็นนะครับ แล้วก็มีความชำนาญในการรบด้วย และเกาหลีเหนือก็อยู่ นอกจากนั้นในมหาสมุทรอินเดียเนี่ยพม่าก็ตกลงให้จีนรัสเซียอิหร่านเนี่ยเอาเรือดำน้ำมาวางกำลังไว้เพื่อป้องกันการโจมตีพม่าผ่านทางมหาสมุทรอินเดียนะครับเพราะวันนี้รอบบ้านประเทศไทยเราเนี่ยเขามีฐานทัพเต็มไปหมดแล้ว และเราเนี่ย จะอวดดื้อถือดีมาจากไหนครับ ที่จะไปทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดเนี่ยและมันควรหรือไม่ควรที่เราอยู่ดีๆเนี่ยจะไปรบกับเขาเนี่ย และอย่าคิดว่าจะเอาชนะเขาได้นะครับ ให้นึกดูสิครับ ถ้าเราจะร่วมกับสหรัฐรบกับพวกนี้นะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์เราสร้างเองไม่ได้ต้องซื้อ วันนี้สหรัฐเขาเรียกร้องอยู่แล้วให้ประเทศในอาเซียนเนี่ยเพิ่มงบประมาณทางการทหาร หมายความว่าให้เพิ่มเงินที่จะซื้ออาวุธ และเอาเงินเนี่ยไปซื้ออาวุธจากเขามากขึ้น เพราะถ้าเกิดสงครามเนี่ยใครได้แล้วครับสหรัฐขายอาวุธได้ เราต้องจัดงบไปซื้อ และวันนี้งบประมาณเราเหลือเฟือล้นหลามนักหรือ และมันควรหรือครับที่จะเอามาเนี่ย แล้วถ้าสหรัฐเข้ามาช่วยทางนี้ปังเนี่ย รัสเซียจีนอิหร่านเกาหลีเหนือก็จะเข้าช่วยทางเขมรเข้าช่วยทางลาวเข้าช่วยทางเวียดนาม เข้าช่วยทางพม่า ประเทศไทยเราสงบสุขเนี่ยมันจะสบายอยู่เหมือนเก่าไหมเพราะใครที่มาเรียกร้องให้ทำสงครามนะครับ ให้สังวรไว้ให้ดี คุณรู้ผลร้ายของสงครามหรือยัง ว่าถ้าเกิดไทยปะทะเขมรเมื่อใดนะครับสหรัฐก็จะยกกองทัพเข้ามาตั้งในเมืองไทย ตั้งในภาคตะวันออกในภาคอีสานในภาคกลางของเรา และจะส่งเครื่องบินรบเข้ามา พอสหรัฐเข้ามาปั๊บเนี่ยทางโน้นก็จีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือก็เข้าช่วยเขมร กองทัพจีนอยู่ในเขมรมีอยู่แล้วนะครับ เวลานี้ฐานทัพเรือก็มีแล้วฐานทัพอากาศก็มีอยู่แล้วเพราะเขาจะปล่อยทิ้งเขมรเขาต้องช่วยเขมรถ้าเราเป็นศัตรูกับเขาเนี่ยเราประกาศตรงๆนี่นะครับ และเราเข้าเป็นกองกำลังที่จะทำสงครามกับเขาด้วย แล้วใจเขานั่งงอมืองอเท้าได้ยังไง เพราะคนที่เรียกร้องให้ทำสงครามให้ฐานรบกันนี่ครับขอให้ท่านตระหนักถึงผลร้ายที่จะเกิดขึ้น ว่าทันทีที่เกิดการปะทะขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะครับสหรัฐก็จะส่งกองกำลังเข้ามาในเมืองไทยทันที ตามภาคีตามพันธะ ตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก และเมื่อสหรัฐเข้ามานะครับ ทางโน้นนะครับรัสเซียจีนอิหร่านเกาหลีเหนือเขาก็เข้ามา และเขาก็ช่วยกันเต็มที่ แล้วเราจะให้ประเทศไทยเราเป็นสนามรบไหม ถ้าอยากให้เป็นสนามรบก็เรียกร้องให้รบกันสิครับเพราะการที่รัฐบาลเขาต้องการใช้สันติวิธีเนี่ย